เอ่อศึกษาเรื่องเหมือนกับเอ่อข้อมูล ก็จะมีเรื่องการการปลูก ลักษณะทั่วไปของขมิ้นที่ต่างจากเอ่อขมิ้นที่อื่นนะครับ แล้วก็การแปรรูปการเก็บรักษาก่อนแปรรูปแล้วก็การเก็บรักษาหลังแปรรูปครับ อันนี้คือหลัก
เอ่อเริ่มจากการปลูกเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาค่ะ เริ่มปลูกพฤษภา คือเหมือนก็รอฝนก็ถ้าบ้านเราก็คือเมื่อก่อนเขาบอกรอเดือนหกอ่ารอฝนเดือนหกปลูกก็ใช้พันธุ์ปลูกถ้าว่าลูกสวนปลูกเองเขาก็จะมีตัวตัวตัวแม่พันธุ์ก็คือตัวตัวหัวลำต้นที่ติดกับลำต้นแต่ถ้าเราจำหน่ายพันธุ์ก็คือจะได้เป็นแง่ง ค่ะในหนึ่งหลุมเอ่อปลูกประมาณห้าแง่งค่ะ
ๆหนึ่งหลุม
อ่าห้าห้าห้าแง่ง ขุดหลุมลึกประมาณประมาณฝ่ามือฝ่ามือนี่ไม่กี่เซนนะ
ประมาณ
ประมาณสิบเซนไม่ไม่น่าถึงประมาณห้าหกเซนเอ่อขุดน้องเคยเห็นแบบท้องกระทะไหมอ่าขุดแบบนั้นเลยค่ะขุดแบบนั้นแล้วก็เอ่อตั้งตั้งให้เป็นห้าห้าวง ปลูกเสร็จก็กลบกลบหลุม เนี่ยค่ะตั้งตั้งให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ
ครับ
ขุดเราไม่ได้ขุดหลุมมันปลูกต้นไม้ทั่วไปนะ
ครับ
ขุดให้คล้ายอารมณ์ท้องกระทะ ค่ะ แล้วก็ฝังประมาณถ้าได้ฝนก็ประมาณเดือนเดือนกว่าๆก็จะเริ่มจะเริ่มขึ้นลำต้นเริ่มขึ้นต้นเล็กๆอ่าประมาณเดือนกว่าๆก็ก็เริ่มเริ่มขึ้นแล้ว
ถ้าได้ ถ้าได้ผลประมาณเดือนกว่าๆขึ้น
หลังจากนั้นก็ ระยะห่างระยะห่างระหว่างหลุมระระหว่างหลุม คือสามสิบเซน ระหว่างแถวคือครึ่งครึ่งเมตร
ฝั่งแถวขึ้นเนี่ย
อ่า ครึ่งเม็ดหรือเม็ดนึงมันก็แล้วแต่ว่าถ้าเพราะว่าของพี่ปลูกแบบปลอดสารพี่ต้องใช้ระยะห่างให้มันเยอะหน่อยเพราะเราต้องใช้เครื่องเครื่องเครื่องตัดหญ้าตัดเพราะเราไม่ไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลง ค่ะก็ปลูกก็หลังจากปลูกเสร็จก็ดูแลดูแลใส่ปุ๋ยแรกๆก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ ก็กำจัดวัชพืชไป ก็รอจนอายุครบอายุครบถ้าเราปลูกพฤษภาเราก็จะเริ่มไปขุดไปขุดประมาณกุมภามีนาก็ก็จะเริ่มขุดได้ ประมาณนั้น
ครับ
อันนี้คือปลูกคือเสร็จแค่การปลูกคือกำจัดวัชพืชไม่ให้สูงกว่าต้นขมิ้น
ครับ
ทำยังไงก็ได้อย่าให้พวกพวกพวกวัชพืชอะมันสูงกว่าต้นขมิ้นถ้าสูงกว่าต้นขมิ้นมันจะทำให้ต้นเอ่อจะทำให้ขมิ้นอะมันไม่มีหัวมันเราจะไม่ได้ผลผลิตหรืออาจจะได้ผลผลิตน้อย อ่า โอเคค่ะ ปลูกเสร็จ
ทั่วไปของขมิ้นเขาวงที่เนี่ยครับ
ลักษณะทั่วไปก็คือมันมันก็เหมือนเหมือนทั่วไปนะคะแต่ว่าขมิ้นที่นี่จะมีสีเหลืองออกส้มสีเหลืองอมส้มแง่งใหญ่ อ่า
มีสีเหลืองอมส้ม
อ่าแง่งใหญ่กลิ่นหอม อ่า เนื่องจากด้วยด้วยโซนบ้านตาขุนมันเป็นโซนที่มีภูเขาล้อมรอบมันก็เลยอาจจะได้แร่ธาตุมาจากภูเขาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยทำอาจจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มันก็เลยทำให้สารเอ่อสารเคอร์คูมินอยด์ของของขมิ้นที่เนี่ยเยอะกว่าพื้นที่อื่นๆอันนี้
ครับ ส่วนต่อไปจะเป็นเอ่อการเก็บรักษาก่อนแปรรูปครับ
การเก็บรักษาก่อนแปรรูปของพี่ตัวนี้ก็คือมันก็ขุดมาเสร็จก็คือใส่กระสอบใส่กระสอบเป็นกระสอบตัวนี้แล้วกระสอบสีชมพูที่ว่ามันมันมันโปร่งมันสามารถระบายอากาศได้ แล้วก็ตั้งไม่ให้โดนแดด ก่อนแปรรูปคือ คือเราต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนแสงแดดเยอะเพราะด้วยด้วยสมุนไพรอ่ะถ้ามันโดนแสงแดดเยอะมันจะทำให้สารสำคัญอ่ะลดน้อยลงอ่า เราจะให้เขามาโดนแดดเฉพาะเวลาที่เราหั่นแล้วเราก็ตาก
ครับ
เฉพาะตอนนั้น
แล้วก็เอ่อส่วนของการแปรรูปครับ
การแปรรูปหลังเก็บเกี่ยวก็คือหนึ่งล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดห้าน้ำคือน้ำห้ากะละมังอ่ากะละมังที่หนึ่งกะละมังห้าอีกน้ำกะละมังที่ห้าถึงจะใช้ได้ ล้างเสร็จตากแดด
ครับ
ตากแดดสองถึงสามชั่วโมงเพื่อให้ให้แห้งมันแห้งให้ให้ตัวตัวสมุนไพรมันแห้งแล้วก็นำมาเข้าเครื่องหั่นสองก็คือเข้าเครื่องหั่นคือเครื่องสไลด์ให้มันเป็นเป็นชิ้น หลังจากสไลด์เสร็จตากแดดสี่วัน อ่า ตากแดดไว้สี่วันหลังจากสไลด์เสร็จ หลังจากที่ที่เราตากแดดเสร็จถ้าเรามั่นใจว่ามันมันแห้งโดยที่เราใช้วิธีบ้านๆก็คือหักดูถ้ามันมันแห้งมันดังป๊อกแล้วมันก็คือแห้งอันนี้คือ โอเคก็เก็บบรรจุถุงแล้วก็เอาเข้าเก็บ หลังจากเป็นชิ้นแห้งเสร็จถ้ามีออเดอร์ชิ้นแห้งก็คือส่งในออเดอร์ชิ้นแห้งถ้ามีเป็นผงก็นำมาบดผง ถ้าลูกค้าต้องการบดผงก็คือบดผง บดแล้วก็เอามาร่อนถึงจะได้เป็นผงละเอียดแบบนี้ บดเสร็จแล้วก็ร่อนถึงจะได้มาเป็นเป็นตัวผงละเอียดแบบนี้
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเหมือนบรรจุแคปซูลอันนี้อาจจะไม่ต้องเอ่ยถึงก็ได้เพราะว่าทางเรามันยังไม่มีอย.ไม่มีมาตรฐานอะไรมันเดี๋ยวมันไปมีปัญหาก็อันนี้พี่อาจจะทำตามออเดอร์ลูกค้าซะมากกว่า
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการเก็บรักษาหลังแปรรูปครับ
การเก็บรักษาหลังแปรรูปก็คือส่วนมากที่จะเก็บไว้เป็นชิ้นการเก็บเป็นชิ้นแห้งจะเก็บรักษาได้นานกว่าตัวเป็นผงการการเป็นผงอะมันมันเสี่ยงความชื้นเสี่ยงเอ่อเสี่ยงความชื้นเสี่ยงสีจางกลิ่นอ่าแต่ถ้าเราเก็บไว้เป็นชิ้นอะ <coughs> ของพี่คือในหนึ่งปีอะพี่จะเช็คออเดอร์ประมาณออเดอร์ไว้ประมาณว่าปีนี้ประมาณหนึ่งพันห้าเอ่อประมาณหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยกิโลแห้งถ้าหนึ่งพันห้าร้อยกิโลแห้งพี่ก็จะทำไว้ประมาณหนึ่งพันหกร้อยกิโลแห้งเผื่อคลาดเคลื่อนแล้วก็เก็บไว้ใส่ถุงผูกปากอ่าใส่ถุงสองชั้นแล้วก็ผูกปากถ้ามีออเดอร์ก็คือค่อยนำมาบด <coughs> ถ้าเก็บเป็นชิ้นแห้งอ่ะมันจะเก็บรักษาง่ายกว่าตอนก่อนที่เราจะมาบดก่อนที่เราจะบดอ่ะถ้าเรากลัวว่าเดี๋ยวมันมีความชื้นความอะไรเราก็เอาไปตากใหม่ได้แล้วก็ค่อยนำมาบดมันจะไม่เสี่ยงเวลาลูกค้าเอาไปมันจะได้ไม่เสี่ยงปัญหาสินค้า
พาไปดูต้นจริงครับ
ต้นจริงเหรอเนาะ ได้ได้ได้ค่ะคนเบ็ดออกใช่ไหมลูก
ไม่ต้อง ไม่ตอบครับยังไม่ตอบ
ไปไปไปดูโต๊ะกัน เราไม่ได้สามารถเอาไปแปรรูปได้อ่าส่วนนี้เราจะเอาไปแปรรูปได้ก็คือที่เป้าถือว่าเราไม่ใช้สารเคมีอ่า แต่ว่าแปลงเป้ามันจะขึ้นยากมันขึ้นหน้าเข้าไง เออคือต้องต้องอะไรแปลงนี้แปลงนู้นขึ้นยาก แล้วก็จะมีแปลงสีเป็นต้นอีก อันนี้คือ ต้นมิ้นง่ายกว่านี้เลยอะไม่ต้องไม่ต้องให้มันสะอาดเกินก็ได้เราจะดูแลรักษาให้มันมันมันสะอาดอะให้มันเตี้ยอะก็ช่วงที่ต้นต้นมิ้นอย่างเล็กๆถ้าต้นมิ้นอย่างเล็กๆอะเราเราต้องต้องตัดหญ้าต้องดูแลเขายึดเพราะว่าต้นมิ้นเริ่มสูงเนี่ยต้องประมาณนี้ประมาณประมาณเนี้ยเราก็ไม่ต้องถอยตัดหญ้าแค่เดือนละครั้งก็ได้ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราที่เป็นต้นเล็กเขาเรียกกับทางกิ้งใช่ไหมกับทางกิ้งเดี๋ยวเราเวียนไปไหนไปนู้นสักนิดก็ได้แต่ต้นเล็กๆอันนี้คือต้นใหญ่ที่ว่าปีเนี้ยของขุดแหละของของมกรานี่ช่วงมกรากุมภานี่เริ่มขุดได้แล้วแต่ถ้าแปลงเล็กแปลงนู่นน่ะ ต้องรอปีหน้าที่จะขุดอายุเออเมื่อกี้พี่ลืมบอกอายุต้องขอบ อย่างหน่อยๆอ่ะต้องสิบเดือนเก้าเดือนสิบเดือนถึงจะเริ่มขุดมาไปรูปได้นะ เป็นหัวเหรอคะ ปลูกชาตรงนี้ประมาณสามเดือนนี่ปลูกชาเลยครับปลูกมันปลูกมามิถุนาอายุก็ประมาณสามเดือนเนี่ย มินนาเราปลูกริมป่าย่างเกินอ่ะมันจะทำให้ประมาณเนี้ย มินจะชอบแดดประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ชอบลมถ้าเป็นป่าย่างเราแบบนี้แล้วเราจะปลูกได้ ตั้งแต่ย่างแรกปลูกจนสามถึงสี่ปีถ้าพอเริ่มเริ่มพุ่มมันชนเนี่ยเราจะไม่ปลูกได้แล้ว
อันนี้คือห้างของต้อง
อ่า อันนี้ความห้างอ่ะมันมันไม่ได้ตายตัวแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะปลูกห้างเยอะห้างน้อยอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น ถ้าแบบเนี้ยเริ่มที่เป็นรูแล้วเนี่ย อันนี้มินเริ่มที่เป็นรูแล้วนะสังเกตดูก็คือใบมันจะจะเลื่องตั้งแต่ปลายเดี๋ยวมันก็จะเลื่องแต่ปลายแล้วก็มันจะไปลงต้นแล้วก็ลงหัว แปลงนี้เพิ่งปลูกปีแรก ปกติปกติมินมินไม่ค่อยเป็นลูกนะ ไอเนี่ยเนี่ยใบมันจะไม้ตั้งแต่ปลายเนี่ยเนี่ยคือเป็นเป็นมินที่ถูกลูกแหละ อันเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเหี่ยวเหี่ยวไปแล้วก็จะเป็นหนาวลงต้นแล้วก็จะไปหนาวลงหัว ต้องกำจัดออก อันนี้คือเราสามารถเอาไปแปรรูปได้เพราะเราปลูกในพื้นที่ที่ไม่มีสารเคมี แต่ถ้าเมื่อในในส่วนเรียนเมื่อกี้เราเอาไปขยายพันธุ์ไปคัดจำหน่ายพันธุ์ไป ขายให้กับ เกษตรกรได้เพราะว่าของของบ้านตาคุณอะของเขาวงอะพี่จะไม่ซื้อพันธุ์มาจากพื้นที่อื่นพี่จะใช้พันธุ์เฉพาะในตำบลเขาวงเลยแม้แต่อำเภอใกล้เคียงเราก็ไม่เอาพันธุ์ของเขาข้ามมาในพื้นที่เรา เพราะจากที่พี่ลองพิสูจน์แล้วกลิ่นกลิ่นซี่ไม่ได้ไม่ของเรา ก็เลยไม่อยากเอาหัวพันธุ์ของที่อื่นมาปะปนกับของของพื้นที่เราเดี๋ยวมันกลายพันธุ์
ใช้วัวขยาย
อ่าใช่ใช่เง้งใช่ถ้าว่ามันมันน่าจะไม่มีหัวที่ถ้าว่าเป็นเป็นเจ้าของสวนเองอ่ะมันจะใช้หัวติดติดกับลำต้นนะมันจะมีหัวติดติดกับลำต้น แล้วก็จะมีมีเป็นเง้ง มาช่วงนี้มันก็ไม่ไม่ได้เห็นได้นักไปรู้ก็ดูไม่ได้เนี่ยตอนมันต้องตายแบบนี้นะเนี่ยตอนมันจะฟุบแบบนี้เกษตรกรเขาถึงจะเก็บเกี่ยวเพราะว่าเชื่อว่าสารทุกตัวที่อยู่ในต้นในใบเนี่ยมันจะลงไปอยู่ที่หัวอ่า
ปีหนึ่งคือโป๊แค่ครั้งเดียวใช่ไหม
ปีหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งค่ะถ้าว่าปีนี้เราไม่เก็บเราก็ปล่อยให้มันขึ้นต้นไม้มันก็จะขึ้นต้นไม้ถ้าเราเก็บก็คือเก็บแล้วก็ฝังไปอีก
อ๋อ
เราก็ปลูกไปที่เดิม แต่ถ้าเราไม่ปลูกก็คือปีนึงก็เดี๋ยวมันก็ไปขึ้นไม่
เดี๋ยวระวังเยี่ยว
ไม่ถือไม่ถือ แต่ว่าดินแดงไม่ได้ไม่ได้แดงทุกพื้นที่นะเออมันตำบลเขาวงอาจจะมีดินแดงแค่หมู่หนึ่งหมู่ห้าแล้วก็หมู่สองหมู่หนึ่งก็จะแค่สีหนึ่งหมู่ห้าก็แค่สีสีบนเนี่ยค่ะพอลงไปทอนหลังมันไม่ไม่ดินไม่แดง
ปลาในขมิ้นป้องกันยังไงได้บ้างครับ
เอ่ออันนี้ หนึ่ง ต้องแช่เอ่อหัวพันธุ์ด้วยอะไรนะเขาเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ มันต้องเป็นกรมการเกษตร แต่ของพี่อ่ะมันไม่เคยเจอไงมันยังไม่เคยเจอมันมันเพิ่งแปลงนี้ไง แล้วก็เอ่อใส่อะไรนะโดนาไมต์อ่ะโดโดนาไมต์อะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไม่เกินสองเดือนเดี๋ยวมันก็หนาวหมดหนาวหมดเลย มันจะไม่เป็น อ่า มันคือเมื่อแบบมันจะหนาวจากปลายใบไปไปใบเหลือกระลำต้นแล้วก็จะลงหัว
ครับ
โอ้ประมาณนั้นมันมันจะไม่มันจะไม่ไปไปไปนั่นไง ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ใช่ครับ
ใจยังไงยัง
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปสักรูปได้ไหม
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปหน่อย